ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกับพบกับ ผมทอมเมืองกาญจน์นะครับกับ วิดีโอคลิปพระเครื่องนะฮะผมก็วันนี้จะมา แบบแปลกๆหน่อยนะครับรูปแบบแปลกๆหน่อยเพราะปกติผม ทำคลิปพระเครื่องเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าตัวเองหรือใช้กล้องหน้าเท่าไหร่นะครับ พอดีว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะฮะขอให้ผมทำ คลิปนะครับวิดีโอเกี่ยวกับพระท่ากระดานกุวัดต้นลำไยนะครับผมแล้วก็ขอขอนะครับขอให้ผมนะ ถ่ายในลักษณะเนี้ยให้เห็นใบหน้าด้วยจริงๆผมไม่ได้ทำเอาใจนะแต่ก็ไม่ได้เหนือบากว่าแรงผมผมก็ทำให้ นะครับผมก็พี่คนที่บอกก็ บอกให้ผมทำคลิปในลักษณะเนี้ยซึ่งผมอะ ไม่ค่อยได้ทำและไม่คิดจะทำมาก่อนอยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับหน้าผมอาจจะโทรมหน่อยนะเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจาก ปลูกปลานะครับที่เขาชนไก่ นะครับก็จะเซอร์ๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ เข้าเรื่องเลยเลยกันนะครับที่มือที่อยู่ในมือผมนะครับเป็น พระท่ากระดานนะครับกรุวัดต้นลำไยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะครับผมก็ จัดสร้างจากตะกั่วเก่านะครับกุ จากตะกั่วเก่าจากกุ ถ้ำลั่นทมด้วยแล้วก็จากที่พระท่ากระดานแท้ๆที่ว่าเกิดการชำรุดต่างๆนะครับก็นำมาหล่อหลอมใหม่นะครับดูจากคลิปวิดีโอ ต่างๆที่ผ่านมาของผมก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะ พูดสั้นๆนะครับก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาเลยนะครับ ในมือผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สนิม นะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำคลิปวิดีโอสไตล์นี้ นะครับผม นี่ครับให้ดูนะครับอาจจะมีแสงสะท้อนหรือความมืดของ ของมุมอับของกล้องหน่อยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ แต่ เนื้อนี่คือแบบ แดงนะครับแดงแดงแดงเองนะครับไม่ได้ทำ แดงด้วยธรรมชาติไม่ได้ทำนะครับดู สวยงามนะครับสวยงามราคาย่อมเยาวมากนะครับผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาวมาก นะครับก็ ผมจริงๆพระกุวัดต้นลำไยเนี่ยเป็นพระที่ ที่ส่วนตัวผมอะเป็นพระที่มีลูกค้าถามเข้ามาค่อนข้างใช้คำว่าเยอะที่สุดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็นพระ พิธีดีพุทธคุณดีนะครับผมแล้วก็ ปลุกเสกดีราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับเป็นแล้วก็เป็นพระ ที่ผม ปล่อยออก บ่อยที่สุดนะครับปล่อยออกบ่อยที่สุดนะครับผม ผมจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับมี มี ให้ทุกพิมพ์นะครับเพื่อนๆสอบถามเข้ามาพิมพ์ไหนสนใจก็สอบถามทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยเบอร์ทอมเมืองกาญจน์ไม่เคยเปลี่ยนนะครับเป็นเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับแอดไลน์แอดได้เบอร์นี้เลยนะครับผมก็ หวังว่าพี่คนที่ ขอให้ผมทำคลิปแบบเห็นหน้าตัวผมเองนะครับก็ก็ก็คงจะได้ดูคลิปนี้นะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าจะมีคนดูเยอะนะครับเนื่องจากว่า ผมไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกที่ผมเริ่มทำ คลิปพระเครื่องต่างๆนานาอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับเพราะว่า <coughs> ผมเองก็ไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับต้องขอโทษด้วยแล้วกัน <coughs> อากาศหนาวนะครับช่วงนี้ เนี่ยครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สนิมสนิมแดงทั่วองค์นะครับสนิมแดงทั่วองค์จริงๆนะครับไม่ ไม่ได้ราคาคุยนะครับดูด้านหลัง แดงครับแดงดีแดงดีนะครับ พีทีดีราคาไม่แพงนะครับเก็บได้รีบเก็บนะครับผม แนะนำเก็บเก็บพระลักษณะนี้ครับทอมเมืองกาญจน์แนะนำนะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนะครับอย่างที่ทราบกันอย่างที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอพูดไป ในคลิปวิดีโอก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้ตั้งหลายวิดีโอนะว่าช่วงนี้พระใหม่นะครับพระกระแสมาแรงมากนะครับทำให้พระเก่าบาง เขาเรียกอะไรบางเกจิบางสำนักบางวัด ถูกลืมไปหรือว่าถูก ประเมินราคา ต่ำไปจริงๆ พุทธคุณนะครับอยู่ในตัวขององค์พระอยู่ในตัวของเครื่องรางต่างๆนะครับมิได้อยู่ที่ มูลค่าอะไรเลยนะครับผมก็ ก็เข้าใจนะครับว่า เล่นพระในปี สองพันยี่สิบ หรือว่ายุค สี่จี ห้าจี เนี่ยก็ ก็เพื่อการค้าในเชิงพาณิชย์อยู่แล้วอันนี้เข้าใจนะครับทอมเมืองกาญจน์เข้าใจ นะครับแต่ก็จะต้องมีกลุ่มคนนะครับ ในลักษณะเหมือนผมเนี่ยที่ชอบพระเก่าพุทธคุณดีใช้เองนะครับหรือต้องการจะปล่อยหาให้เพื่อนๆเช่า นะครับเพื่อนๆก็ติดต่อมาเช่าพระแท้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ สบายใจได้เลยครับ นะครับตอนที่ผมทำคลิปวิดีโอนะครับแรกๆสิ่งหรือว่าประโยคที่ผมโดนถามมากที่สุดคือ พี่ทอมการันตีพระแท้หรือเปล่าช่วงแรกๆผมก็บอกเฮ้ยพระผมแท้แน่นอน ผมการันตีช่วงแรกๆหลังๆไปปุ๊บผมก็เลยพูดว่า ผมคงไม่ต้องการันตีแล้วนะเพราะว่าลูกค้าเช่าหากันไปเยอะแล้วนะครับผมไม่ ไม่ได้มี feedback กลับมาเลยว่า พระเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับทอมเมืองกาญจน์เน้นเหมือนเดิมก็คือ ยังเป็นพระแท้ปีลึก ไม่มากปีลึกไม่มากนะครับปีปีลึกไม่มากพุทธคุณดีเยี่ยมนะครับนำไปใช้นะครับ อา อาราธนาบ่อยๆนะครับผม ขอบ่อยๆนะครับ รักษาคำพูดรักษาสัจจะให้ดีแล้ว ท่านจะประสบความสำเร็จ ในบางเรื่องที่ ท่านได้ขอไปจริงๆนะครับถ้าไม่ได้เป็นแบบ ขอให้ได้เงินเป็นแสนเป็นร้อยล้านเนี่ยอันนี้ก็ดูเกินจริงดูโอเวอร์เวอร์วังไปนะครับผม นะครับเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับกับ พระท่ากระดานกูวัดต้นลำไยนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากจะขอดูรูปเป็นการส่วนตัวนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนแล้วกันนะครับก็ ผมทำตามสัญญาของพี่แล้วนะผมแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าพี่ท่านใด ก็ ติติงได้นะครับแต่ผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์มืออาชีพแล้วก็ ไม่ไม่เคยคิดนะที่จะเป็นนะครับแค่ชอบพระเครื่องนะครับและพอดีว่ายังมีกลุ่มคนประเภทเหมือนผมนะครับที่ที่ชอบ ลักษณะพระเครื่องเดียวกันนะครับชอบ เขาเรียกอะไรชอบ ทำชอบถ่ายทอดในลักษณะที่ ที่เป็นเขาเรียกเป็นพื้นเป็นบ้านๆแบบนี้เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับถึงไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ก็ขอขอบคุณนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็ทักไลน์ส่วนตัวผมมาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์ ลาไปก่อนนะครับกับพระท่ากระดาน พิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดต้นลำใหญ่ อำเภอท่าม่วงครับจังหวัดกาญจนบุรี โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม